โอ้ยแสงสีแดงครับผมโอ้หนึ่งพันแปดร้อย มาอีกหนึ่งร้อยแปด มาอีกสามร้อยหกสิบเจ็ด โบอีกสีฟ้ามาแปดร้อยสี่สิบ มาอีกเต็มแผงโอ้สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ครับผม มาอีกหนึ่งพันยี่สิบหก มาอีกสองพันหนึ่ง โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมเพราะผมสัจจันเดฟเช่นเคยนะครับผม มาลุยสาวถ้ำนะผมมาเริ่มเล่นที่หมุนสิบก่อนเลย ไปสิบหมุนอัตโนมัติครับผม มาไปเดินไปก่อน มาวันนี้สาวถ้ำจะแจกเท่าไหร่นะครับผม เพื่อนๆที่เข้ารับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ มามาลุยกัน มาสิบสอง คูณสามมา ไปสองหมุนจะเจมา มาโหเต็มแผงร้อยสิบหก มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบหกครับผมมีตัวไอ มาตัวไอยังอยู่ คอมโบมาเจ็ดสิบห้า มาสิบแปดครับผม โอเคมายี่สิบแปด มาแล้วตัวเด้งมาก่อนเท่าไหร่สี่ร้อยสามสิบครับผมไม่โดนไม่กะ มาสัญลักษณ์สีฟ้าสิบสอง มาข้างบนเป็นตัวไอครับผมมาหนึ่งร้อย มาขออนุญาตปรับหมุนขึ้นหน่อยเป็นหมุนละยี่สิบเลยแล้วกันไป ไปหมุนธรรมดาไปครับ ไปหมุนธรรมดาไปก่อนมาสัญลักษณ์สีเขียวยี่สิบสี่ เปิดเทอร์โบไปด้วยมาเพื่อความรวดเร็วมาเปิดเทอร์โบมาโอเคมายี่สิบสี่ มาเจ็ดสิบสอง มาตัว เอ มายี่สิบครับ ไปคอมโบมามีตัว Y มายี่สิบ มาห้าส่งมา มาสามสิบสอง โอเคมาครับผมแปด มาตัว Y มาสามสิบหก มาผมขยับขยับหมุนเป็นหมุนสามสิบเลยมา ขยับไปทีละนิดนะครับผม โอ้โหเต็มแผงหกร้อยสามสิบ มาน้องตัวเด้งมาเลยหกร้อยสามสิบครับผม โหเมื่อกี้สัญลักษณ์ชนเผ่านะครับผม หมายสิบแปด มาสัญลักษณ์สีฟ้ายังไม่ได้ครับ หมายสี่สิบแปดครับผม มามีตัวคอมโบมาหกสิบ โอเคมาสามสิบหก โอ้ยสัญลักษณ์สีแดงครับผมโอ้หนึ่งพันแปดร้อย มาหนึ่งร้อยแปด มาสี่สิบแปดครับผม มาสามร้อยหกสิบเจ็ดมีตัววายด้วยสี่สิบห้า โบอีกสีฟ้ามาแปดร้อยสี่สิบ มาเต็มแผงโอ้สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ครับผม มาหนึ่งพันยี่สิบหก มาอีกสองพันหนึ่ง มาก็โตเด้งมาโหรอบนี้เน้นครับผม combo นี้หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ครับผมเป็น super mega โหนี่สาวถ้ำจัดเต็มครับผมโอเคผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โหได้ combo เน้นๆหนักๆแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบสามนะครับผมโอ้โหแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วครับผมอย่าลืมเล่นเกมนี้ครับผมเกมสาวถ้ำนะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆกันเยอะๆนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ